สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาเจอกับคุณครูเนยกันอีกแล้วละค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ คุณครูเนยก็มีกิจกรรมการเล่นกลางแจ้งสนุกๆมาให้เด็กๆได้ทำกันเหมือนเดิมค่ะ และกิจกรรมของครูเนยในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ หนีบลูกโป่งข้ามแดนนั่นเอง เด็กๆอยากทำกิจกรรมกันหรือยังคะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกัน เรามาเตรียมความพร้อมร่างกายกันก่อนดีกว่าค่ะ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเตรียมความพร้อมร่างกายกันเลย
ให้เด็กๆนำมือซ้ายจับที่เอวแล้วยกหัวไหล่ทางด้านขวาห้าครั้ง แล้วเปลี่ยนมาทำข้างซ้ายอีกห้าครั้ง ท่าที่สองให้เด็กๆหมุนเอวไปทางด้านขวามือห้าครั้ง แล้วหมุนเอวไปทางด้านซ้ายอีกห้าครั้ง ต่อไปให้เด็กๆหมุนหัวเข่าไปทางด้านขวาห้าครั้ง ทางซ้ายอีกห้าครั้ง
เด็กๆก็ได้เตรียมความพร้อมร่างกายกันไปแล้วสนุกไหมคะ ต่อไปนะคะก็ได้เวลาที่จะทำกิจกรรมกันแล้วละค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ส่วนคุณครูเนยพร้อมแล้วนะคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปทำกิจกรรมกันเลย
สำหรับอุปกรณ์นะคะก็จะมีกรวย ลูกโป่ง แต่ถ้าหากเด็กๆไม่มีอุปกรณ์ทั้งสองอย่างนี้ สามารถใช้ของที่มีภายในบ้านก็ได้ค่ะ ให้เด็กๆนะคะใช้ขาทั้งสองข้าง หนีบลูกโป่งเอาไว้ให้มั่น จากนั้นกระโดดยังจุดเริ่มต้น เพื่อไปอ้อมกรวยที่อยู่ทางด้านหน้าของเด็กๆ แล้วกระโดดกลับมายังจุดเริ่มต้นอีกหนึ่งครั้งค่ะ กระโดดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนครบทั้งหมดห้ารอบเลยนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปกระโดดกันเลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับกิจกรรมการเล่นกลางแจ้งหนีบลูกโป่งข้ามแดนในวันนี้สนุกกันไหมเอ่ยไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะ เด็กๆจะได้สนุกสนานเพลิดเพลินและได้พัฒนากล้ามเนื้อมัดใหญ่ในการหนีบลูกโป่งแล้วกระโดดไปข้างหน้านั่นเองค่ะ ก่อนที่จะลากันไปนะคะ คุณครูเนยขอรบกวนผู้ปกครองถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆ ขณะที่เด็กๆกำลังทำกิจกรรมส่งมาให้คุณครูและเพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วละค่ะ ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย